โอเค สวัสดีคุณผู้ชมนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผมเฮียพาเฮงนะครับ อยู่กันในส่วนของ เอ็กซ์ โอ นะ รอบนี้เรามาอยู่กันในเกม Horus Eye นะครับผม มากันที่ สี่พัน นะครับ ผมจะซื้อ free spin ไปเลยนะฮะ ไม่พูดพร่ำทำเพลงนะครับนะ อ่า อ่าลองดู สองพัน ก่อนหนึ่งไม้ จัดไป จัดไป ดอกเดียวต้องบึ้มบั้มแล้วนะครับ ถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์ กด subscribe เอาไว้ด้วยนะ ใครที่สนใจนะครับผมแปะลิงก์เอาไว้ให้แล้วที่ใต้ description นี้นะครับผม มา เออ แล้วก็เป็นตัว Q เฮ้ย สวย สวยเลยนะแบบนี้ บึ้มไปก่อนครับ ดอกแรกจัดไปก่อน สองพัน สวยๆ งามๆ โอ้โห โอ้โห เกือบมาอีกตัวหนึ่ง อย่างน้อยเราก็ได้กำไรหมุนแล้วครับตอนนี้ เออ ถ้าเข้าอีกอันหนึ่งนี่คือยิ้มกริ่มแล้วนะ เข้าอีกอันหนึ่งนี่คือยิ้มกริ่มแล้วนะ นั่นไง แล้วเป็น ตัวคิว โอ้โห เสียดาย โอ้ ได้แค่นี้ ไม่ได้ด้วยซ้ำโอ้ ได้ได้ ได้สองร้อยป่ะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ตัวเจ ตัวเจ ตัวคิวอีกแล้ว โอ้โห อะไรวะเนี่ย ทำไมไม่เป็นตัวเจกับหมาป่าวะ ไม่งั้นละมึงเอ้ย เสดิร์ด โอ้โห หมาป่ามา หมามาเยอะมากครับ โอเค รอบแรกเราถือว่า อ่า ได้อยู่นะครับ อ่ะ ลองดูสัก หนึ่งร้อยครั้งจัดไปครับ มา เฮ้ย ดับแล้ว <laughs> เข้าไว้จัดทุกคน เข้าไว้จัด เหมือนหมุนไปแค่รอบเดียวอะ เอาดิมา โอ้โห มากระดวง มากระดวง ขออภัยด้วยครับ มากระดวง โอ้โห แล้วจากนั้นก็เงียบหายไป เงียบไปเลยครับผม โอ้โห เอาใหม่ย้ำไปอีกทีหนึ่ง อ้าวดับอีกแล้วครับทุกคน มา ว่ากันไปครับผม ลุย โอ้โหเข้าเข้าฟรีรอบแรกนี่คือเราแบบว่าเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย โอ้โหดูดิอะไรเนี่ยมันมาแต่ตัวเพลงนะทุกคนนะแต่ว่ามันไม่ต่อคิวอะดูดิ อือ เสียดายมาก เสียดายเสียดายเสียดาย ดูดิ โอ้มันมีแต่ตัวแพงมานะ แต่ ได้แค่มอง โอ้โห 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 นี่ต้องขึ้นค่าตัวหน่อยละ จัดไปแปดสิบรอบครับเบทห้าสิบ ลุย นิ่งนานไปแล้วนะ โอ้โห เอาซะครบเลย กูซื้อต่อเลยครับผม มา วัยรุ่นใจร้อนขอกดหยุดเลยรอบนี้มาอ่า เนี่ยมันก็เป็นซะอย่างเงี้ย ดูมันดิ เออให้มันได้อย่างนี้ มันต้องอย่างนี้ เอาอีกแล้ว กูเกลียดหมาตัวนี้แล้ววะ จัดอีก เอา เอาให้มันตายกันไปข้างเอาเอาเอา เอออู้นี่แหละ นี่แหละ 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 โอ้โหย ก็มาดิครับ ก็มาดิครับ เรียบร้อยเลิกเลย อือ อือฮือ โอ้โหโอเค ถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์กด subscribe แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีก็สวัสดีครับ บ๊ายบาย